บาท
มีร้อยเก้าใช่ค่ะ
ใช่ไหมดีมากๆแล้วอ่ะจริงๆ ตอนนั้นสามร้อยห้าสิบไม่มีระบบ ไม่มีสื่อ ไม่มีใดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คือทำง่ายมากแล้วครับ จริงๆคือจังหวะเนี้ยดีที่สุดแล้วนะครับ ระบบอะไรก็มีพร้อม แล้วก็เอ่อเริ่มทำตามระบบทุกอย่างเลยครับ เรียนรู้ตามระบบทุกอย่าง แล้วก็ใช้เวลาประมาณสิบเดือน ก็ได้กำไรสามแสนแรก
ไหนบ้านหนู
อือหือ
อืมจากมานาครับ แต่ว่าหลักๆตัวผมเองอ่ะจะเน้นในการขยายทีมค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
อืม
ด้วยเหมือนกันในตอนนั้น
กรุงเทพ
คือมันเป็นคือเราอ่ะด้วยความเป็นผู้ชายเนาะแล้วก็ขายครีม
เอ้ย มันมีไหมห้วยขวางหรือดินแดง
หรือจะเขียนส้ม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะขายยังไงวะขายไม่เป็นจริงๆอ่ะคือแต่ก่อนอ่ะผมขายออนไลน์ก่อนก็จริงแต่ผมขายพวก
ไม่ไม่พิกัดพิกัดสถานที่ เขต
gadget อุปกรณ์มือถือ
อยู่แถวไหนเขตบ้านส้ม
มันคุยง่ายไงอืมแต่พอเป็นครีมแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ยก็เลยเน้นสร้างทีม
อ่า
คือโจทย์ของผมคือ ถ้าอยากได้ volume เยอะคือผมคิดแล้วว่าถ้าสมมติผมอยากได้กำไรสักสามแสนผมต้องสร้างยอดอยู่แถวแถวสามล้านนิดๆอืมทีนี้ผมก็คิดแล้วว่าสามล้านเนี่ยผมจะทำยังไงได้บ้างผมคิดเออถ้าผมทำคนเดียวเดือนหนึ่งไม่มีทางทำได้แน่นอน
อืม
อืม
แต่ถ้าผมมีทีมหรือมีคนเก่งๆในทีม ผมน่าจะทำได้ ผมก็เลยหาเลยครับ หาตัวแทนหาตัวแทนยิง ad หาตัวแทนหาตัวแทนสร้างทีมขึ้นมา แล้วก็ขยายทีมภายในเดือนที่สิบผมก็สร้างยอดสามล้านกว่าบาทได้กำไรแตะสามแสนใช่
อืมเก่งจังเลยอ่ะ
ครับ อืมขอบคุณมากครับก็จริงๆคือผมว่าหลักๆเลยคือ
<laughs> เก่งจัง
อันนี้โทษนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรบ้างครับ
พี่ชื่อพี่ส้มโอ
ส้มโอค่ะกิฟค่ะ
พี่ส้มโอ พี่กิฟต์
ต้นหอมครับ
พี่ต้นหอมโอเค
<laughs> ชื่อกุ๊บกิ๊บ
ได้
กุ๊บกิ๊บ <laughs> กุ๊บกิ๊บ
<laughs> ได้ ก็ก็จริงๆคือหลักๆคือ point มันคือถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับ
อ๋อตัวนี้หนูต้อง เอาสลิป
คือเป้าหมายมากกว่า
โอนเงิน
ใช่ไหม
อืม
สำคัญสุด
เออ
คือสุดท้ายแล้ววิธีการเรามีให้หมดแล้ว
โอนเงิน
สุดท้ายแล้วคนจะเลือกทำหรือไม่ทำอยู่ที่ว่าเรารู้ไหมว่าเราทำไปทำไม
อืม
แล้วได้แล้วได้เพื่อใครมากกว่า
อืม
คือผมอะตอนนั้นเป้ามันชัดไง คือถ้าผมไม่ทำถ้าผมยังกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม ตอนนั้นผมหาเงินเองอะเดือนนึงก็อยู่ประมาณแบบเจ็ดหมื่นแล้วนะ ต่อเดือนตอนขายของกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็คือเรารู้แล้วว่าถ้าเราจะเป็นอย่างนั้นต่อไปอ่ะเราแย่แน่ๆเราปลดหนี้ไม่ได้แน่นอนคือมันหนักแน่นอน แล้วเราก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตลูปเดิม เจอตำรวจ เข้าคุก
อืม
ขึ้นศาลไม่ถึงกับเข้าคุกหรอกครับ ก็คือขึ้นศาลอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็วนเวียนอยู่อย่างพวกคดีความอะไรพวกนี้เรารู้สึกว่าโอ้โหมันหนักอะแล้วสภาพจิตใจเราอีกอะไรเงี้ยเราไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นป๊าป๊ามาม่าเราอีกชีวิตป๊าป๊ามาม่าเราอีก เราก็เลยตัดสินใจแบบลุยให้มันเต็มที่ ผมว่าสำคัญที่สุดคือวันนี้กลับไปก็ต้องลองดูว่าเป้าหมายในชีวิตจริงๆมันคืออะไร ฟังแล้วมันดูแบบเป้าหมายอีกแล้วหรอเป้าหมายอีกแล้วหรอ
อืม
แต่ว่านั่นแหละคือจุดสำคัญที่สุดเลยครับว่าทำเพื่อใครทำไปทำไม
ใช่
ถ้าถ้าทำเพื่อพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลุยให้สุดอะแสดงให้เห็นว่ารักพ่อแม่แค่ไหนก็กระทำให้ดู
อืม
อืม
ประมาณนั้นคือสร้างผลลัพธ์ให้เห็น คือผมเป็นแบบนี้มากกว่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จริงๆที่นี่ผมว่า คือถ้าเข้ามาจะรู้ว่าไอ้ที่เนี่ยอบอุ่นมากๆ แล้วก็สินค้าดีผมว่าคือใน